สวัสดีค่ะ วันนี้เข้าสู่ช่องแฟร์นะคะ วันนี้เราจะมาทำเรื่อง challenge ระบายสี นี่นะคะ อันนี้คือคุณแม่ของพวกเราทำเองนะคะ ดูไม่เหมือนของพวกเราเลยใช่ไหมคะ ใช่ อันนี้เป็นแปลงใหญ่แปลงนี้เอ้ยไม่ใช่แปลงใหญ่ค่ะ <laughs> เป็นคนถ่ายคลิปที่ซุ่มซ่ามมากเลยค่ะ นี่นะคะปึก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  นี่เอาสีอะไรดีคะคุณผู้ชมเอาสีนี้เหรอคะได้ค่ะ ปึ๊บปึ๊บปาดปาด ปาดให้เต็มอย่างนี้นะคะ แล้วก็ ปึ๊บไปเลย ต่อไปก็ล้าง นี่นะ แล้วก็ มาอะไรคะเช็คนะคะ เพื่อเอายังไม่หมดนะคะ นี่ค่ะล้างต่อ เช็ดต่อ ไม่ให้มันชัวร์แล้วก็เอาสี ใช่ไหมคะ ทีนี้เราก็มา
บ๊ายบายก่อน
บ๊ายบายค่ะ